สวัสดีค่ะ พบกับช่องปลาแดกแปดศอกชาแนล มื้อนี้สิพาพี่น้องค่ะ มาเอาสูตรตำปูไหลบัว คำว่าตำปูนี่ก็คือบ่ใส่ปลาแดกเด้พี่น้อง มาเอาสูตรเนาะค่ะว่าถ้าบ่ใส่ปลาแดกแล้วมันสิแซ่บ สินัวจากอิหยังเนาะ พี่น้องคะ มื้อนี้ลูกค้าสั่งอันค่อนข้างเผ็ด แต่ว่าก็บ่เผ็ดแฮงเนาะ เผ็ดกลางเฮา 4 เม็ด เฮาก็เพิ่มความเผ็ดเข้าไปอีกจัก 2 เม็ดเนาะค่ะ ใส่ผงชูรสแล้วก็โขลกลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ โขลก ถ้าโขลกละเอียดแฮงมันก็สิเผ็ดแฮงเด้พี่น้อง การโขลกนี่เฮาก็เบิ่งเลเวลความเผ็ดนำเนาะ ลูกค้าเอาบ่ค่อยเผ็ดหรือเผ็ดมากก็โขลกละเอียดบ่ละเอียดได้เลยตามใจ ถั่วฝักยาว อยู่ร้านเฮาก็สิประมาณฝัก อันเขาเอิ้นว่าฝักหนึ่ง แต่ฝักหนึ่งสองฝักแล้วแต่ เอาค่ะ อันนี้ก็ถิ่มลงไป น้ำตาลสูตรผีบอกของเฮาอยู่ปุ่มล่างเนาะค่ะ เฮามีกระบวยตวงให้เบิ่งอยู่ปุ่มล่าง แล้วน้ำบักขามก็เต็มกระบวย อันนี้ล่ะค่ะ ความแซ่บ ความนัว ความอร่อย ความกลมกล่อมแทนปลาแดกก็คือน้ำปลา เฮาใส่น้ำปลาอย่างดีเนาะค่ะ 1 ทัพพีเต็ม 1 ทัพพีเต็ม ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดเบิ่งแล้วถูกอกถูกใจหรือว่าอยากติดตามเพจเฮาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ค่ะ คลิปของเฮานี่สิเป็นช่องสอนทำอาหาร ผู้ใดอยากเปิดร้านอาหาร เฮาก็สิมีบอกวิธีการเปิด การเตรียมวัตถุดิบ การทำอาหารต่างๆ ให้พี่น้อง พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปได้เลยเด้อค่ะ แล้วก็ใส่บักเขือเทศ 2 ลูกอะค่ะ สูตรของเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮาก็สิชินกับสูตรเนาะค่ะ มะนาวแค่ 2 ซีก พี่น้องคะ สูตรมันก็สิคล้ายๆ กับตำปูปลาร้าเนาะพี่น้อง มันก็แค่เฮาบ่ใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่ปูใส่น้ำปลาแทน มันก็สิแซ่บคือกันค่ะ มื้อนี้เฮาก็ใส่ค่ะ บักหุ่ง มะละกอกรอบๆ แล้วก็มีสูตรบอกแล้วในช่องนะคะ ใส่ไหลบัวลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ โขลก เวลาโขลก โขลกหลบไหลบัวจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็โขลกหลบอันอีกำปู <laughs> ย่านมันแหลกเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ รสชาตินี่เป๊ะ ใครทำก็อร่อย ตักใส่จาน อยู่ร้านเฮาขาย 39 บาท พี่น้องสิไปขายตามท้องถิ่นที่พี่น้องขายก็ได้เลย แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่วัตถุดิบแต่ละหม่อง คลิปนี้ของเฮาก็เสร็จเรียบร้อย อยากเปิดร้านอาหารอีสานเหมือนเรา ดูคลิปเราได้เลยนะคะ คลิปนี้จบแล้ว ขอบคุณนะคะ